สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอกา Channel อีกครั้ง วันนี้เอกาจะมาแปลงโฉมนมโรงเรียนที่แสนน่าเบื่อนะฮะ ให้กลายเป็นนมข้นหวานแสนอร่อย ของโปรดของใครหลายๆคนเลยนะฮะ รสชาติอร่อยทานง่ายแล้วก็ไม่ซ้ำซากจำเจด้วยเนาะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะฮะ เป็นนมโรงเรียนของหลานนะฮะ ซึ่งไม่ค่อยจะชอบทานเท่าไหร่นะฮะ เพราะเป็นนมรสจืด แต่จริงๆแล้วเนี่ย นมโรงเรียนเนี่ยเป็นนมที่มีคุณภาพสูงเลยทีเดียวเนาะ มีความเข้มข้น แล้วก็เป็นนมที่แบบ full fat milk นะฮะ เป็น full fat milk ที่ไขมันเต็มนะฮะ ก็คือไม่พร่องนั่นเองเนาะ ซึ่งดีนะฮะ ก็คือมีคุณประโยชน์เทียบเท่านมที่ซื้อหาได้ตามตลาดเลยเนาะ ตามท้องตลาดนะฮะ เอาไปดูกันเลยนะฮะ อันแรกก็เป็นนมโรงเรียน ขวดกล่องนึงก็จะมีประมาณ 200 มิลลิลิตรนะฮะ ใช้ 600 มิลลิลิตรเนาะ ก็คือ 3 กล่องนั่นเอง ต่อไปน้ำตาล 600 กรัม 6 ขีดนั่นเอง แล้วก็เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชานะฮะ เริ่มแรกเราใส่น้ำตาลแล้วก็นมลงไปเลยนะฮะ นี่ แต่เบกกิ้งโซดาเอาไว้ใส่ทีหลังเนาะ นะฮะ ตอนที่เขาเย็นแล้วเราปิดไฟนะ ปิดเตา จากนั้นเราก็เริ่มคนเลยนะฮะ ค่อยๆคนเนาะ นี่ คนไปเรื่อยๆ วิธีการก็คือใช้ความอดทนนะฮะ ก็คือคนเนาะ จริงๆการทำนมข้นหวานเนี่ยไม่ใช่อะไรที่ยุ่งยากเลยนะฮะ แต่ต้องใช้ความอดทนและระยะเวลาเท่านั้นเองเนาะ นี่ เป็นหนึ่งไอเดีย เป็นหนึ่งทางเลือกแล้วกันเนาะนะฮะ ในการที่จะแปรรูปเนาะ ถ้าเป็นนมโรงเรียนรสจืดธรรมดาก็เบื่อนะฮะ เด็กก็เบื่อเนาะ ฉะนั้นเอามาแปรรูปเป็นนมข้นหวาน อะไรหวานๆเขาก็ชอบนะ นะฮะ เราคนไปเรื่อยๆเนาะ สิ่งเดียวที่เราต้องทำก็คือหมั่นคนนั่นเอง นี่คนไปเรื่อยๆนะฮะ พอจะสังเกตเห็นว่าเขาเริ่มเกิดฟองนะฮะ อันนี้เขาเริ่มร้อนขึ้นแล้วเนาะ นี่จะเห็นฟองขึ้นมาแบบนี้เลย ระหว่างนี้เพื่อนๆก็เปิดเพลงฟังไปเรื่อยๆเพื่อความเพลิดเพลินนะฮะ จะได้ไม่เบื่อเนาะ แล้วก็เป็นการออกกำลังกายแขนด้วยนะฮะนี่ ใช้ไฟอ่อนๆเนาะ เพราะว่าถ้าไฟแรงเกินไปเขาจะไหม้นะฮะ น้ำตาลเป็นส่วนประกอบเยอะเนาะ แล้วก็มีนมด้วย เขาก็จะไหม้แล้วสีเขาก็จะเปลี่ยนนะฮะ ทีนี้เอกาก็แอบไหม้นิดนึงเนาะ นี่เวลาเขาที่ตอนเขาเดือดเขาก็จะประมาณนี้นะฮะนี่ แล้วเราเริ่มหรี่ไฟลงนะฮะ เป็นไฟอ่อนๆ แล้วเราก็คนไปแบบเร็วๆเลยเนาะ นี่เราปิดเตาแล้ว แต่ยังเหลือความแบบปุดๆอยู่นะฮะ เราก็เริ่มคนให้เขาระบายความร้อนออกไป จากนั้นเราก็จะใส่เบกกิ้งโซดานะฮะ จริงๆไม่ใส่ก็ได้นะฮะ ใส่เพื่อความให้เนื้อเขาฟูฟ่องนะฮะ มีความเบาฟู นี่ แต่ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่ารสชาติเขาก็จะไม่เปลี่ยนอยู่แล้วนะฮะ แต่เอกาเคยใส่เบกกิ้งโซดาเยอะในแป้งทอดขนมนะฮะ เขาก็จะขมไปเลยเนาะ ก็ใส่นิดเดียวนะฮะ ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ จากนั้นเราคนให้เขาเข้ากันก็จะสังเกตว่าเนื้อเขาจะมีความฟูขึ้นมานิดนึงนะฮะ นี่มีความฟูฟ่องขึ้นมาเนาะ นี่ลองเทลงไป ในภาชนะที่เราต้องการนะฮะ นี่ เนื้อสัมผัส consistency ของเขาก็จะเหมือนนมข้นที่เราซื้อมาเลยนะฮะ นี่มีความเหนียว มีความครีมมี่ มีความสวยงามเลยทีเดียวเนาะ มีความมันเงานะฮะ จากไขมันในนมเนาะ แล้วก็น้ำตาลเนาะ นี่ การคนนะคนประมาณ 20-30 นาทีนะฮะ กะเอาเนาะ นี่เดี๋ยวเอกาจะตีให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเอกาจะเปรียบเทียบให้ดูเนาะ ระหว่างนมที่เราซื้อมากับนมที่เอกาทำขึ้นมามันแตกต่างหรือเหมือนกันยังไง มันคล้ายกันหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวดูตอนท้ายคลิปก็แล้วกันนะฮะ นี่มันเงา น่ารับประทานเนาะ อันนี้จะเป็นหลอดบีบที่เอกาซื้อมาไม่บอกยี่ห้อเนาะ นี่ สีเขาก็จะมันเงากลิ่นเขาจะหอมนะฮะ แล้วมาดูของเอกานะฮะที่ทำขึ้นมาเนาะ นี่ สีก็จะเข้มกว่ากันนิดนึงนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าเอกาใช้เวลานาน เขาก็มีความแบบว่าเริ่มจะเป็นคาราเมลเนาะ นี่ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะฮะ วันนี้ไปแล้วฮะ บาย